ปู่บ่อยู่ บ่มีไผอยู่ ปู่อยู่หลังบ้านพู้น บ่ได้อยู่ในหั้น บ่ได้อยู่ในหั้น มา มา มาใส่รองเท้าเร็ว ย่างไปหาปู่อยู่หลังบ้านเร็ว นี่ใส่รองเท้า เอา อย่าเตะติล่ะ มันสิตก เอา ตกเด้ ตกเด้ อีหยังวะ อีหยังวะ เอา ไปโดด ไปโดด ไอ้โดด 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 มึงเงาเจ้าของในกระจก เออ เออ น้องโดดน้ำบ่ ปู่อยู่หลังบ้าน บ่ได้อยู่ในบ้าน เอิ้นเบิ่ง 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 จุ๊บ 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 จุ๊บไผวะ จุ๊บไผ จุ๊บไผ อยู่หั่น จุ๊บไผ ไผ จุ๊บ จุ๊บไผ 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 จุ๊บไผล่ะ จุ๊บไผ เอ้ย แขนเสีย เอาเสียมาดิ เอาเสียมาดิ พ่อดึงแขนเสียให้ เออ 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 เดี๋ยว
มา ใจเหรอ เอาตักมาให้ปู่กินไว้ ตักมา ตักน้ำมาให้ปู่กินไว้ ปู่แค้นไว้ ตักมา ตักมา
ไปขึ้นเก้าอี้ ไปขี่เก้าอี้ ขี่เก้าอี้ไป เอ้ย ขี่เก้าอี้ ขี่เก้าอี้ไป
ไปตักน้ำกินก็บ่ได้
ไปขี่เก้าอี้พุ้น ไปขึ้นเก้าอี้ไป
กูกินหนังแทน
เลื่อนออกเลื่อนออกข้างๆเลื่อนออกข้างๆ
เอา เอานี่เอา
ไป
พี่แม่
ไปเปิดแล้วเปิดแล้ว
พี่แม่
เปิดแล้ว เปิดแล้วหุ่นเปิดแล้ว
พี่
หนาวหนาว หนาวหนาว โอ้
เฮ้ย
ยตาเท่านั้น
มันสิวินมันสิวิน
เด็ดตาแบบนั้น
มันสิวิน
คือประมาณผมนะวะ
เอานั่นหักแล้ว มันสิวิน
คือประมาณผมว่ะลูก
บ่มัก บ่มักมันเจ็บหัว
โอ้โอ้โอ้
เออกิ้งเลยกิ้งเลย กิ้ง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 
หลับแล้วบัด
โอ้หลับตัวหลับตาตัวหลับตาหลับตานอนหลับ
นั่น
หลับตา
เพื่อน
หลับตา
มีอ้อยจ้อยระบาด
หลับหลับนอนหลับไงตอนนี้ นอนนอนนอน
ไว้ผีหลอก
มานอนมานอน
แนมเป็นมีด
อ่ะ เออ เออ เอ้ย
มานอนมานอน นอนลงนอนลง นอนลงหลับตาหลับตาหลับตาโอ้ย เอา
ระวังหัวฟาด
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ไปจ้าเอ๋ปูเฮ้ยเฮ้ย ตกใจตกใจตกใจ
ตกใจกันนะ
ตกใจ
ฮะ ตกมันสิตก
มันตกตายแล้ว
ไปใส่รองเท้ากัน ที่ไปใส่ ที่ไปใส่
ที่เมียบอก
ที่ไปใส่อีหล่าที่ไปใส่
ค่อยๆค่อยๆ
ลงบันไดเองนะพี่น้อง
จับดีๆ เอามือขางนึงก็บ่ออกจากเสียนั่น โอ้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  บ่เล่นบ่เล่น
อืม
โอ้ถือหัวเจ้าของนะแม่
ไป
โอ้สวยมากมาลง
หนาว
หันบ่ลง
เอา กูไปเบิ่งเขาบอกคนก่อน มันสิเหี่ยว
เอา มันโยนก้อนหินเล่นได้บ่เนี่ย
มวนเสย อ่ะนับหนึ่งนับก่อน
ใส่หมวกได้ยัง ใส่หมวกก่อน
ว่าหันบ่ลง
ถือหัวเจ้าของเด้อให้เด้อน่ะ ถือหัวเจ้าของเด้อ เออ ถือพ่อ เขาเสียบ่
เขาเสียคือไรบ้างหัน
ดำหมดแล้ว ขี้ดินเลอะหมดแล้ว
โอ้ใส่คือคักเลย พอแล้วพอแล้วปัดมือออกเพื่อนเร็ว
พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว
มือดำแล้วเร็ว
ไปไป
ปัดมือปัดมือ
พอแล้วพอแล้ว
ไป
ม้วนเสยแบบนี้ ไปไว้เรื่อยขาแล้วอยู่หน้าไปไว้
พอแล้ว
โอ้หงายหลัง
ลูกฟืน มา
เออ
ไป
เอาโยนก่อนเอาถือพ่อ
ไปแล้วไปแล้ว นี่ พ่อเมียบ้าน
เอา ไปพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ สิพาไปหน้าก่อนสวัสดีครับ